I want you, I need you. You got me right where you want me, baby. Ooh. Ooh, yeah. And who knew what you do could stop me cold in my tracks, yeah. Ooh. Why don't you get up off of these high hypotheses? I'm not Socrates, I'm not trying to be cool. Ooh, yeah.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟเมกะโมโตครับ
ผมเป็นเมกะมอเตอร์ครับ
เมื่อวานนะพี่เว้น
ครับ
กำลังนั่งอยู่ว่างๆเลย
ใช่ฮะ
วันนี้เราไม่ได้ซื้อรถสักที
อ่ะ
ทำไมไม่มีรถเข้าเลยอยู่ดีๆนะครับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย
ครับผม อ่ะ
ไลน์เข้ามาขาย
เด้งดึง
เด้งเข้ามานั่นคือเบนซ์
ครับ
190e
ใช่ฮะ
ใจตุ้มๆต่อมๆเพราะขยายดูรูปแล้วว่ามันดูเป็นสภาพนางฟ้า
แล้วรถเดิมๆอ่า
อยากให้ไปเห็นกับตา เลยรีบไปดูโอ้โห
ครับ
เราเจอเขาเรียกว่าช้างเผือกอีกแล้ว
เจอช้างเผือกฮะ
จัดให้กับคุณผู้ชมครับกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า Mercedes-Benz นะครับ W201
ครับผม
190e คันนี้ปี 93 ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นรถที่สวยงามมาก
ใช่ฮะ คือสภาพเดิมๆทั้งคันจริง
ใช่ แล้วก็สายเนี่ยเข้าตั้งแต่เมื่อวานที่ผมลงรูปแรกไป
ๆครับ
ว่าจะเปิดเท่าไหร่จะเปิดเท่าไหร่ยันถึงตอนนี้
อืม
เอาเป็นว่าเราจะเปิดราคาให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ดูไปพร้อมๆกัน
ครับผม
และต้องบอกกับคุณผู้ชมว่ารถคันนี้เนี่ยเป็น 190e ตัว 1.8 แต่ไม่อืด เพราะอะไรถึงไม่อืดพี่เว้น
ไม่อืดเพราะว่าคันนี้นะครับเป็นเกียร์เรียกว่าเกียร์แมนนวล
เป็นเกียร์ธรรมดาหรือแถวบ้านเราเรียกว่าเกียร์กระปุก
ใช่
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าขับสนุกมาก
ขับมัน
ไม่เชื่อเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับต่อมานะครับผมจะให้คุณผู้ชมนะครับได้ชมเจ้า 190e คันนี้กันแบบเต็มตากันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตนะเริ่มตั้งแต่กระจังข้างหน้าเลยดีกว่าครับผมคุณลองดูสภาพกระจังข้างหน้านะฮะยังสมบูรณ์นะฮะยังสวยนะฮะอาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยนะฮะเงาแวบๆและโลโก้เป็นดาวลอย
ดาวลอยนี่สามารถขยับได้นะคุณผู้ชม
ใช่ฮะ
ขึ้นมาข้างหน้าหน่อยนี่สามารถขยับได้อันนี้คือขยับได้อยู่แล้วจากโรงงานมันสามารถ
ครับ ใช่เป็นปกติเลยครับ
เขาเรียกว่าเป็นเกลือกกลิ้งได้
ใช่ครับผม
นะครับให้ตัวได้นะครับ
ครับผมแล้วก็อยากจะให้
พี่เบนลองพี่ลองจับขึ้นมาหน่อย
นี่ฮะเห็นไหมคือจริงๆแล้วข้อดีของเขาอ่ะก็คือเวลามันลู่ลมอะไรเงี้ย
ใช่
มันก็จะเอียงลงไปนะฮะแล้วก็จับขึ้นมาได้ปกติเลย
แล้วก็เวลาโดนขโมยด้วยเพราะส่วนใหญ่ดาวลอยจะหาย
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
นะฮะ
ต่อมาเรามาดูที่หน้ารถกันบ้างดีกว่าคุณดูนะคุณดูไฟหน้าของเขานะใสๆเลยนะฮะสวยงามเลยนะฮะเลนส์ทุกอย่างของเขาเนี่ยสวยงามเลยนะฮะแล้วก็กันชนเนี่ยโอ้โหมาครบเรียกได้ว่า
เป็นทูโทนนะ
สีคันนี้ต้องบอกว่าเป็นสีทูโทนอย่างที่เราให้ดูนะกันชนนะกันชนเขาจะออกสีเข้มกว่าตัวรถนะ
ใช่
ครับผมส่วนตัวรถเนี่ยนะฮะอยากจะให้ดูสีรอบๆคันผมบอกเลยคุณผู้ชมสวยเลยคุณเอาไปเก็บได้เลยไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะคุณผู้ชม มาดูที่ล้อ
ล้อ
อันนี้เป็นล้อเดิมขอบ15คืออย่างที่เราบอกนะฮะว่าคันนี้นะฮะเราได้รถเดิมๆมา
ใช่ซึ่งสวยงามมาก
เดิมจริงๆเลยนะใช่
นะ ดูสิ
เดิมตั้งแต่ภายนอกยันภายในเลยนะนี่คุณผู้ชมยังไม่ได้เห็นภายในนะฮะให้ดูแค่ภายนอกก่อนนะฮะว่าเขารักษาได้ขนาดไหนคันนี้จอดในร่มตลอดต้องบอกเลยว่าคือเราได้รถคนค่อนข้างมีฐานะมีเงินนะว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาเก็บคันนี้ไว้นะฮะในร่มนะฮะคุณผู้ชมแล้วเรา
อดีตรถสถาปนิกแล้วกัน
ใช่ครับผมอยากจะให้ดูคือจริงๆจุดเด่นที่ผมเห็นคันนี้จริงๆนะคือเส้นสายริ้วสันของมันเนี่ยตั้งแต่หน้าเนี่ยนะมาจดท้ายรถนี่นะผมบอกได้เลยการันตีเลยคมกิ๊บเลยคุณผู้ชมโอ้โหสวยจริงๆตรงเดะเลยนะฮะ
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่า 190e เนี่ยคุณผู้ชมจะหาสภาพนี้เนี่ยผมบอกเลยนะค่อนข้างจะยากนะครับ
ใช่ฮะ มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมฮะลองดูดิโอ้โหไฟนี่ใสๆนี่อย่างกับปลาขึ้นจากน้ำมาสดๆเลยนะสวยกริบจริงๆนะคันนี้ และ body ของเขานะคุณลองฟังเสียง
ป้องป้องเลยนะ
บาง บางทั้งคันนะผมการันตี body เขาได้เลยนะว่าคันนี้สวยจริงๆนะฮะคุณผู้ชม
แล้วดูทางด้านภาษีครับพี่เบนซ์
ภาษีครับผมขออนุญาตนิดนึงนะฮะภาษีผมบอกได้เลยนะฮะว่าขับไปยาวๆเลย30 เมษายน 2565คุณผู้ชม
โอ้โหเกือบปีนะ
ใช่ครับ9 เดือน 10 เดือนคุณผู้ชมขับไปเลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมได้อะไรลงมาได้รถที่มันแบบ คือต้องบอกว่าตอนนี้190เนี่ยวัยรุ่นนิยมกันมาก
ใช่
นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็รถสวยๆผมต้องบอกและต้องยอมรับจริงๆนะว่าหา body บางๆแบบนี้สวยๆแบบนี้ค่อนข้างยากเพราะว่าเราไปหากันมาหลายคันแล้ว
ตอนนั้นที่เรารีวิวทั้งหมด4คันพร้อมกันที่อยู่ที่บ้านพี่เบนซ์อันนั้นไม่ต้องโทรมาแล้วนะหมดเกลี้ยง
ใช่ฮะ
ไม่เหลือพริบตาเดียวนะครับ
ใช่ สำหรับคนชอบความเดิมนะผมแนะนำคันนี้เลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันเดิมจริงหรือว่าถ้าอยากจะไปแต่งต่อก็ได้นะเพราะว่าคุณได้อะไรมาคุณได้ทรงที่มันดีไปแล้ว
ใช่ มาถึงด้านบั้นท้ายนะครับของเจ้า 190e
ครับ
1.8 คันนี้นะครับ
ครับผม ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าดูไฟทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์
ครับ
และสวยงามนะครับคุณผู้ชม
ใช่ฮะ
และอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมดูทะเบียน 4991 แอบสวย
ใช่
แอบสวยนะ 99 99 แล้วก็ 9 หน้า
ครับ ครับ
จัดไปให้คุณผู้ชมเลยฟรีๆ
นั่นแหละฮะคราวนี้อยากจะให้ดูทรงข้างหลังของเขาคุณลองดูดิว่าสวยขนาดไหนทรงเซิงกันชนของเขานะฮะโอ้โหเข้าได้รูปกันอย่างดีมากเลยนะคุณผู้ชม
แถมไปกับรถ
สวยงามจริงอ่ะคราวนี้นะฮะอยากจะให้ดูนะห้องเก็บสัมภาระด้านในหน่อยฮะ โอ้โห คุณดูดิ สวยงามสะอาดตานะฮะแล้วก็สิ่งที่เห็นได้น้อยคืออะไรรู้ไหมพี่ก๊อฟพลาสติกด้านข้างทั้งซ้ายและขวาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มาก
ปกติไปหมดแล้วซุ้มล้อตรงนี้
ใช่ อันนี้สมบูรณ์มากๆต้องยอมรับเลยนะฮะว่าเขาดูแลรักษารถได้ดีมากๆนะทุกอย่างพลาสติกของเขานี่ perfect จริงๆนะฮะ ต่อมาข้างใต้พรมมีอะไรกันบ้างนะฮะเปิดมาปุ๊บ ถาดเก็บของนะฮะอะไรนะฮะต่างๆแล้วก็เปิดขึ้นมาอีก คุณจะเจอนะฮะแม่แรงล้ออะไหล่เดิมนะฮะคุณผู้ชมคันนี้เดินทางด้วยระบบ น้ำมันล้วนนะฮะและคุณเห็นไหมคืออยากจะให้ดูท้ายของเขานะพี่ก๊อฟดูนะเส้นสันของเขานะทุกอย่างนะคมกิ๊บสวยกิ๊บเลยนะท้ายเขาเนี่ย
ไม่เคยดมแก๊สด้วยนะคุณผู้ชม
ใช่ฮะ มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์เจ้าคันนี้กันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับผมอันนี้นะฮะที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเป็นเครื่องนะครับ 1.8 ลิตรนะครับหรือว่า 1,800 ซีซีนะครับ4 สูบเครื่องเดิมโรงงานนะคุณผู้ชม
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าที่คุณผู้ชมเห็นสภาพมันแห้งและอาจจะเกิดกัง
อืม อืม
ต้องบอกอีกว่าผมยังไม่ได้ทำความสะอาดห้องเครื่อง
ครับผม
อันนี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบสดๆก่อนออกเราจะทำความสะอาดห้องเครื่องให้
ใช่ ใช่ครับ
แต่ไม่ได้ทำความสะอาดให้แบบป้ายแดงแบบกริปไม่ใช่นะเพราะคุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่าระบบของรถเก่ากับรถใหม่มันไม่เหมือนกันเราไม่สามารถทำถึงขั้นนั้นได้
ครับผม ไม่เหมือนกันใช่ ใช่ครับผม
คุณผู้ชมได้อะไรรู้ไหมมันหายากตรงไหนพี่เวทรู้ไหม
อืม อืม อืม
หนึ่งเกียร์กระปุกหายาก
เกียร์บุกหายากอยู่แล้วใช่
ส่วนใหญ่ได้มาเป็นออโต้
ใช่ครับ
คนที่อยากเล่นกระปุกเนี่ยหลายๆคน ท้อใจไปแล้วว่าเราหมดสิทธิ์เล่น
อ่า อ่า
แต่วันนี้ได้กระปุกมาแล้ว
ใช่
นะครับ
ครับ
2 190e
อืม
ลอดมือพี่แก๊สมาได้
อ่า
โคตรยาก
ใช่
นี่ไม่เคยติดแก๊ส
ครับ
3 ลอดมือพี่เจมาได้
<laughs>
เพราะส่วนใหญ่ติดแก๊สวางเจ
เออ
นะฮะอันนี้ก็คือได้เครื่องเดิมและเก็บกระปุก
ใช่ฮะ เอาสี่ด้วยนะไหม
4อะไร
ลอดมือพี่กอฟ
<laughs> จะไม่รอดอยู่แล้วจริงๆแล้วรู้ทัน
<laughs> ลอดมือพี่กอฟได้อ่ะโอเคอยากจะให้ดูนิดนึงนะฮะเพจอันนี้เห็นไหมคุณเห็นเพจไหม เนี่ย6302นะฮะคุณผู้ชมจะให้ดูตัวถังเขาตัวสุดท้าย4ตัว6302เรียกได้ว่าเพจคันนี้เป็นเพจคู่ตัวของเขามาเลยนะฮะ
ครบ
ใช่ฮะแล้วต้องบอกอย่างที่เราบอกนะว่าคันนี้นะไม่ได้ติดแก๊สนะเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นฮะเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนฮะคุณผู้ชม
นะครับ
มาถึงด้านภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านซ้ายครับ
แผงประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับผมบอกคุณผู้ชมเลยนะสภาพสวยงามมากไม่มีแตกไม่มีขาดไม่อะไรเลย
ครับ ครับผม
สวยเดิมจากโรงงานนะครับ
ใช่ฮะ
คุณผู้ชมต้องดูแผงด้านล่างตรงนี้มันจะเป็นออกเหลืองหน่อย
ครับ
นั่นก็คือพลาสติกมันคือผ่านกาลเวลามา
ใช่
ถ้าคุณผู้ชมไปย้อนดูหลายๆคลิปที่เรารีวิวไปเกือบ10คันเนี่ย 190e ทุกคันจะเป็นหมดนะครับ
ก็เป็นปกติเลยฮะ
นอกจากคุณผู้ชมไปเปลี่ยนเป็นของใหม่แต่ผมบอกว่าอยู่ไม่นานมันก็จะเหลืองแบบนี้
ครับผม
นะครับ
ต่อมานะขออนุญาตนะเทสระบบไฟฟ้าครับผมกระจกนะฮะลื่นๆเลยคุณผู้ชมฮะโอ้โหขึ้นครับผม ตอนนี้ลงอีกทีนะเพื่อปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับผมกระจกมองข้างไฟฟ้าครับไปทางซ้ายครับ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม
ใช้งานได้ปกตินะครับ
ต่อมานะฮะมาดูด้านภายในของรถยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะผมต้องบอกเลยนะว่าผม ชอบในการที่เขาเรียกได้ว่าการดูแลรักษาไม่ว่าจะเป็นข้างนอกหรือข้างในนะคุณดูนะ หนังแท้ๆเดิมๆจากโรงงานของเขา
อันนี้เป็น MBTech
อ่า
ไม่ใช่
ครับผม
แต่อันนี้เป็นจากโรงงาน
คุณดูนะคุณดูนะสภาพนะของเขานะสวยนะ
เดิม ใช่
ไม่แตกไม่ขาดไม่ฉีกเลยนะฮะโอ้โหร่องรอยของเขาได้เดินไม่มีล่นนะฮะคุณผู้ชมปีกทุกอย่างยังแน่นเบาะนั่งได้ดีมากๆนี่
โอ้โหเฟี้ยวเลย
ต่อมานะฮะ
หาที่ไหนสภาพนี้
ใช่ฮะคือมันได้เดิมมากๆนะมาถึงคอนโซลกันบ้างดีกว่านะฮะเอาใจคนรักรถเดิมไปเลยคุณดูคอนโซลของเขาดิ โอ้โห สวยนะ ลื่นเลยนะฮะใช่ฮะคุณผู้ชมมาดู control แอร์ครับทุกอย่างนะช่องแอร์ control แอร์ทุกอย่างเป็นของเดิมนะวิทยุคุณได้เป็นซีดีของ Pioneer นะครับผม
ใช้งานได้ปกตินะวิทยุเนี่ย
ใช่ครับลองเปิดสักหน่อยนะ ได้ยินนะ โอเคใช้งานได้
เสียงก็อาจจะไม่ใช่แบบตุ้มตามตุ้มตามอะไรอย่างนั้นนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ง่ายๆว่าเสียงประมาณยุค 90น่ะ
ครับผมและอันนี้ต้องบอกเลยนะว่าเป็นที่จับต้องและคนที่เล่น 190 อยากจะได้มากคือระบบเกียร์ธรรมดา อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคุณผู้ชม
ไปลองศึกษากันดูนะตัวเทพๆก็เกียร์ธรรมดานะ
ลองดู ใช่ครับผมคอนโซลกลางเขาก็ยังเป็นของเดิมนะซึ่งวางของได้เล็กน้อยครับผม มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมสังเกตดูนะแผงประตูฝั่งด้านขวาด้านคนขับ
ครับ
สภาพสวยงามไม่มีแตกไม่มีฉีกไม่มีขาด
ครับผม
พลาสติกเหมือนกัน
ใช่
ตรงนี้
ครับ
สีจะเหมือนกับฝั่งโน้น
ครับผม
และเหมือนกันทุกคันอย่างที่ผมบอกไว้นะฮะเดี๋ยวเราจะเทสระบบไฟฟ้า
ครับ ระบบไฟฟ้าครับผมกระจกครับโอ้โหลงอย่างลื่นฮะ ขึ้นอย่างไวนี่ เรียกได้ว่าใช้งานได้หมดนะฮะต่อมากระจกมองข้างนะ ด้านขวาอันนี้นะฮะจะต้องเป็นปรับที่มือจากโรงงานอยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชม
อัตโนมือ
ใช่ฮะ
นี่คือจากโรงงานนะครับคุณผู้ชม
จากโรงงานเป็นอย่างนี้ครับผมต่อมานะฮะเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะฮะคือผมประทับใจมากจริงๆนะฮะเกี่ยวกับภายในของเขาเพราะว่าทรงเบาะของเขานี่ยังแน่นปักเลยนะฮะแล้วก็ดูแลได้ดีมากนะฮะไม่มีแตกไม่มีขาดนะฮะทั้งเบาะนั่งกับพนักพิงของเขาเนี่ยโหมันได้มนต์เสน่ห์ของความคลาสสิกเดิมๆจริงนะฮะ ต่อมาที่พวงมาลัยกันบ้างนะพวงมาลัยอันนี้เป็นพวงมาลัยเดิมนะก็คืออาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรร่องรอยการใช้งานเล็กๆน้อยๆของหนังของเขานะแต่ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะคือจริงๆคันนี้เสน่ห์คืออะไรรู้ไหมผมบอกเลยว่ามันเป็นรถที่เดิมจากโรงงาน
เล็กน้อย ใช่
เดิมโดยที่ไม่เคย restore หรือว่าอะไรเลยนะ
ใช่
คุณได้ของเดิมของเขาอะซึ่งถ้าเป็นผมนะผมได้รถสภาพนี้ผมจะไม่ทำอะไรเลย
อืม
เพราะว่าการที่เราทำไปแล้วมันคือมันไม่เดิมแล้วอ่ะมันหมดมูลค่ามันหมดเสน่ห์ของความเดิมนะ
อ่า
ต่อมาที่ไมค์กันบ้างดีกว่านะฮะไมค์นี่สวยๆใสๆเลยนะฮะคุณผู้ชมคันนี้นะวิ่งมา 272,330 กิโลเท่านั้นนะคุณผู้ชมร้านเราขายแต่ไมค์แท้ๆนะยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมค์แน่นอนคุณผู้ชมฮะ
ผมต้องบอกคุณผู้ชมว่า <coughs> รถปี
ครับ
93 วิ่ง 270,000 บอกเลยว่าถือว่าน้อยและคุณผู้ชมได้ไมค์แท้แน่นอน
ไม่เยอะ ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าซื้อรถปี
ครับ
93 ไมค์แสนกว่าแต่ไม่รู้เขาเรียกว่าไม่รู้หัวนอนปลายเท้าของไมค์อาจจะไม่แท้ฉันเปลี่ยนไมค์มาแล้ว4รอบ
ใช่ครับ จริง
ก็อาจจะเป็นไปได้
ครับผม
ดูข้างบนอ่ะต่อ
นี่ต่อมานะฮะคุณผู้ชมฮะระบบไฟของเขานี่ยังติดหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมจะมีไฟตรงนี้ต้องขออนุญาตจริงตรงนี้หลอดมันขาด
ไฟ
ตั้งแต่ซื้อมาแล้วเราได้เช็คไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมอันนี้ก็
ไปเปลี่ยนเองครับไปเปลี่ยนเอง
ไปเปลี่ยนเองนะฮะแต่ว่าที่เราจะให้ดูคือไฟตรงนี้คือปกติส่วนมากไม่ค่อยติดกัน
ใช่ ใช่
แต่คันนี้ยังติดอยู่นะครบนะใช่ฮะ มาถึงห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านขวานะครับผม
แผงประตูฝั่งด้านขวานะครับไม่มีแตกไม่มีฉีกไม่มีขาด
ครับ
อยู่ในสภาพที่สวยงามและเป็นแผงประตูเดิมจากโรงงาน
ใช่ฮะ ใช่ฮะใช่
นะครับ
ไม่เคยผ่านการ restore อะไรทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมฮะขออนุญาตเริ่มฮะเทสกระจกไฟฟ้าฮะ นี่เป็นไงโอ้โหลงอย่างลื่นขึ้นอย่างไวนะฮะอย่างที่เราบอกนะฮะ ต่อมากันบ้างดีกว่านะแผงประตูฝั่งด้านซ้ายมือของผมกันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมฮะยังอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าสวยงามนะฮะหนังหนึ่งทุกอย่างเป็นของเดิมมาจากโรงงานจริงๆนะขออนุญาตเทสระบบไฟฟ้าครับ เป็นไง โอ้โหระบบไฟฟ้าของเขานี่ต้องบอกเลยนะฮะว่าใช้งานได้หมดจริงๆนะฮะ
เนียนๆนะครับ
ใช่ฮะต่อมาเบาะนะผมบอกเลยว่าเบาะหลังนี่นั่งดีมากคือนิ่มคือไม่ได้นิ่มไม่ได้ยวบนะนิ่มแบบว่ารองรับสรีระก้นเราดีจริงๆนะฮะอ่ะลองมาดูเบาะกันบ้างคุณดิคุณดูดิสวยนะกริปเลยนะไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะเบาะนั่งพนักพิงนี่พี่ก๊อฟโอ้โหทุกอย่างความเดิมของเขา โอ้โหมนต์เสน่ห์อยู่นี่จริงๆนะและที่ขาดไม่ได้สำหรับผมจริงนะพี่ก๊อฟนี่เท้าแขนนี่โอ้โห เวลามีแล้วมันรู้สึกดีจริงๆนะฮะ
ครบนะคันนี้
ใช่ อีกสิ่งหนึ่งนะคุณผู้ชมที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นจริงๆนะฮะคันนี้นะก็คืออะไรรู้ไหมประตู
มันต้องกรึบใช่ไหมพี่เบนซ์
ใช่คือผมจะบ่งบอกได้ว่าคือประตูเนี่ยคุณดูนะคุณดูก่อนนะ คือกรึบแล้วมันนิ่มมือนะนิ่มมือมากๆทั้ง4บานนะคุณดูนะ
คือมันเด้งเข้าไปเลยอ่ะ
มันเนี่ยคุณดูดิคือปิดเบาๆนะแล้วเสียงของเขากรึบคือมันบ่งบอกถึงอะไรรู้ไหมด้านข้างคุณไม่เคยโดนมาเลย นะฮะประตูคุณถึงจะได้ปิดได้ขนาดนี้คุณดู คือปิดแล้วแบบเนี่ยดูดิ แล้วเสียงของเขามันกรึบ
ดูสิ
เบาๆดูดิโอ้โห body ของเขาสวยจริงๆอย่างที่ผมบอกไว้
สมบูรณ์เลย
ใช่ฮะ
ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราสองคนก็นั่งอยู่ในเจ้า 190e
ครับ ใช่ฮะ
1.8 น้องนางฟ้าคันนี้
ครับผม
นี่ดูสิ ดูภายในเธอสิ
สวยงามสวย
มันดูดีนะ
สวยหยดย้อยใช่
ดูเป็นรถแบบผู้ดีมาก
ใช่ฮะดูรถผู้ดีมากฮะ
นี่ดูเกียร์
คุณดูนะคือบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเกียร์ผมว่ามันเข้าง่ายคุณดูดิ
หัวเกียร์ ดูดิ
คุณดูดิ
นิ้วเดียวนะ
ใช่คุณดูมันเข้าง่ายมากเลยนะแล้วค่อนข้างคือต้องบอกว่าค่อนข้างนิ่มเลยดีกว่าเกียร์ดูนะอ่ะ
ดูสิ
เนี่ยดูดิ
โอ้โห
รถมันไม่ได้ขับยากเลยนะ
ใช่
อืม
คือเมื่อวานผมก็ไปขับด้วยตัวเอง
อ่า
รอบแรกสองรอบแรกเนี่ยมีดับเพราะเราไม่ได้ขับเกียร์กระปุกนานแล้วพี่เจ้าของ
อืม อืม อ่าพี่ก๊อฟอาจจะไม่ชิน ใช่
บอกว่า ไม่เคยขับเกียร์กระปุกเหรอคะอ๋อ
เคยขับไหม
โอเค แป๊บเดียวเราให้ผู้หญิงว่าอย่างนี้ไม่ได้เราจัดการแป๊บเดียว
อ่า อ่า
จัดทรงเรียบร้อยขับกลับสบายบือแล้วขับสนุกด้วย
ใช่ฮะ ใช่ฮะใช่
นะมันจะขับสนุกกว่าตัวเกียร์ออโต้อยู่แล้ว
แน่นอนนะหนึ่งคือมันไม่อืดนะ
ใช่
คุณได้เกียร์ธรรมดามันไม่อืด
ใช่
อืม
นะครับแต่ก็ไม่ได้แรงปูดปาร์ตนะ
อืม
แล้วก็รถก็ไม่ใช่สภาพป้ายแดงนะต้องบอกก่อน
ใช่ฮะ อ่า อ่าบอกไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวคิดว่าโอ้ยเกียร์กระปุกแรงมากไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
รถคุณก๊อฟกับคุณเบนซ์รีวิวสภาพป้ายแดงสุดๆไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เราคุยกันให้ชัดเจนก่อน
ครับ
แต่ถ้าอยากได้รถสวยมาหาเมกาโมโต
อ่า
บอกก่อนเลยนี่ดูสิ คุณต้องเอาสภาพไปเปรียบเทียบกันนะ
คือ คือรถนี่ขับผม ที่ผมลองขับคือต้องบอกเลยว่าคือคุณผู้ชมไม่ต้องไปทำอะไรแล้วล่ะเครื่องช่วงล่างเกียร์เดี๋ยวผมจะลองให้ดูตรงออกถนนใหญ่นะ
นะฮะไม่ต้องทำจริงๆก็คือไม่ต้องทำจริงๆ
ใช่
คุณผู้ชมเอาไปผมแนะนำถ่ายแค่ของเหลว
เออ
ทางร้านไม่ได้ถ่ายให้อยู่แล้วเพราะเปิดราคาถูก
แล้วพวงมาลัย power ของเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่ดีมากเบา
นะครับ เบา
ขับเบาเบานิ่มมือเบามือเลย ตอนนี้นะฮะขึ้นถนนใหญ่นะผมจะลองอัตราเร่งให้ดูนะตอนนี้ผมคาไว้ที่เกียร์2นะผมเหยียบนะคุณดู
โอ้โห
คือต้องบอกว่าคือมันไปได้ดีกว่าเกียร์ออโต้ตัว 1.8
แน่นอนแน่นอน
นะฮะอัตราการเร่งถามว่าปุ๊บมันไม่ได้ปูดปาดนะเพราะว่าหนึ่งคือเป็นเทคโนโลยีรุ่นเก่าแล้วเครื่องเป็น4สูบแต่ว่าคุณขับเนี่ย มันไปของมันได้มัน
มันมาเร็วกว่าหนึ่งมันมาเร็วกว่าอีกเกียร์ออโต้อะ
มาเร็วกว่าค่อนข้างแบบว่าต่างกันเลยแหละ ดู
ดูดิโอ้โห
ใช่ฮะนี่ผมเกียร์3นะไปเกียร์4นี่ไปเบาๆคือเกียร์ดีมากนิ่มไปเลยเกียร์ ขับทุกอย่างนะฮะเครื่องช่วงล่างนี่ผมการันตีเลยโอ้โหคือ 90% ขึ้น
คือเขาดูแลรถอ่ะ
อ่า
เขาคือไม่ได้เป็นรถจอดสะสมนะ
ใช่
เขาใช้งานเองในชีวิตประจำวันด้วยนะ
ใช้งานด้วยยังใช้งานอยู่นะฮะใช่
ใช่ โอ้โห
คือโอเคมากว่านะฮะระบบแอร์ของเขาเนี่ยใช้งานได้ดีเลยเย็นเลย
จัดไปสิ
โอ้ และขับดีด้วย
ถูกๆแบบนี้ ขึ้นเหนือล่องใต้ได้นะแล้วผมบอกเลยว่าขึ้นดอยก็สบาย
สบายเลย สบายเลย
ขึ้นได้แน่นอน
ใช่ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Baby Benz 190e คันนี้
ครับผม
1.8 เกียร์กระปุก
ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าสภาพแบบนี้มันหายากจริง
ใช่ฮะ
และก็กับราคาที่เราจะเปิดผมบอกเลยโคตรถูก
ใช่ฮะ
ทุกคนจะต้องบอกว่าถูกเพราะว่าดูสภาพรถก่อน
ใช่
139,000
โอ้โหถูกนะ
ถูกไหม
คือต้องบอกว่าจริงๆถามว่ารถราคาต่ำกว่านี้มีไหมมีแต่อยากจะให้คุณผู้ชมไปดูก่อนนะฮะ
คุณผู้ชมไปดูในตลาดหลักหมื่นเยอะแยะ
แล้วคุณหมดอีกเท่าไหร่
ใช่
คือเกินราคาที่เราขายคันนี้แน่นอนใช่
ถูกต้อง 70,000 80,000 90,000 แสนต้นในตลาดมีหรือจะไปเอาในราคา
ครับ อ่า
139,000ที่เขาวางอยู่ 139,000 149,000 159,000มาวัดกันดู
อ่า อ่า ใช่ฮะ
กับสภาพแบบนี้
คืออยากจะให้ดูเพราะว่าอะไรมาคันนี้คุณได้สภาพที่เดิมๆจริงๆนะไม่ว่าจะทั้งภายนอกหรือภายในจากโรงงานมาอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่แล้วก็ได้ไมล์แท้ด้วย
ใช่
ซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันช้าอดห้ามโวยเด็ดขาดแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมกะโมโตครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ